ข้อ เก้า นะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ห้า x ยกกำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งส่วนด้วย x ยกกำลังสองบวก สี่ x ลบห้า เราก็แทนห้าเข้าไปใน x นะครับ ก็จะเป็นห้ายกกำลังสองลบสองคูณกับห้าบวกหนึ่งส่วนด้วยห้ายกกำลังสองบวกสี่คูณกับห้าลบห้าเราก็จะมาคิดเร็วนะครับห้ายกกำลังสองเป็นยี่สิบห้าลบกับสองคูณห้าเป็นสิบบวกกับหนึ่งส่วนด้วยห้ายกกำลังสองเป็นยี่สิบห้า สี่ห้าเป็นยี่สิบลบกับห้า ห้าลบสิบเป็นสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกส่วนด้วยยี่สิบห้าบวกยี่สิบเป็นสี่สิบห้าลบห้าเหลือสี่สิบตัดทอนด้วยสี่ตัดทอนด้วยสี่เป็นสี่เป็นสิบแล้วเราก็ตัดทองอีกด้วยสองเป็นสองส่วนกับห้าตอบสองส่วนห้า